เดี๋ยวเจ้าย่าจะเข้ามานะ
ให้โชคให้ลาภเด้อให้ตรงๆเลยปู่เด้อ
จ้าเดี๋ยวจะให้อยู่ ให้แล้วทำไมต้องถามอีก
ครับ
สวยจริงๆ ให้แม่แม่นอย่ามาโทษนะ
เอาต้องให้แม่นๆดิปู่ ไม่แม่นไม่เอาเลย
โอ้ย ลำบากจริงๆเลย
ลำบากทำไมก็ให้ตัวมันตรงๆอ่ะ
ให้ตรงๆเลย
สามตัวสองตัวเลย
ให้สองตัวอย่าเอาสามตัว
ครับ ก็ให้มันครบชุดอ่ะปู่
ทำไมมนุษย์จึงโลภจริงๆ
ให้ทั้งบนทั้งล่าง
ไม่ได้โลภครับ หมดกับ
ขอเลขสามตัว
เอ่อขอสามตัว
สามตัว
ครับ
เออสามตัว
ครับ
มีอะไรไหม ถ้าถูกแล้วจะทำยังไง
ทำบุญทำบุญครับ
ทำจะมาทำบุญนะครับ
ทำบุญดีแล้ว
ครับ
ครับผม
เดี๋ยว
สร้างบุญสร้างกุศลบารมีสูงขึ้นครับ
ให้ปู่หาก่อน ชิมะกงโลชิมังกิเตียมังโกโลชินุอุโกเลมกิเจชิมโลกิชี คีมังโอปโลโนจอมังโกโลเชนะอังโกโลชิมิงอิงกิงมังโกโลชู ชูอีมังโกโลมะสอมังโลกเตียอังนังโกเลมิเตอังโกเลมิสนิอิกิง โลมิสิเอมบรุสโนอิชิมันอันปัตโรปเทเทอังมังโกโตเตียตังโกมโลจูอังโกมิเลชินี ทีละมังโกโตเตียอตังโกเตียเนปฏิสิโมกุอิลมกุจินุนุดิดิดาดาโดดัวกัวกัวกีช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 าชาชัวชัวเชเชเจ๊จงเจอาเจตงกอชอลมอลกอละยะอังโกเลชินีชีมังโกลโมโกลบิเชียอัมมังโกลชิโมโอโกลิดิงชิงมังเชียมังโกลชูนูอุโกลโกกังเกียเชียมังโอโกลิเตียอังเกย อืม หาเงินได้ดีจริงๆนะ
ครับ
อืมหาประจำ อืม ไม่กลัวคนเขาด่าหรือไง
ก็ผมหาแนวทางครับ ด่าก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะ
ไม่กลัวมนุษย์เขาด่าหรือ
ไม่กลัวหรอกมนุษย์
โอ้ยทำไมลำบากด้วย
กลัวแต่มัน กลัวแต่มันผิดนะ ให้แต่มันถูกนะ
เวลาเวลาไม่ถูกเขาก็ด่านะลูกนะไม่ใช่เขาไม่ด่านะ
ครับ
ด่าครับ ด่าครับ
อืมด่าสงสารเนาะ
ครับปู่ก็ให้มันตรงตัวที่มันถูกๆอะครับ
สงสารจริงๆเลย สงสารเดี๋ยวให้เจ้าแม่เขากินก่อนให้เขารับประทานอาหารก่อน
ครับผม
อืมเดี๋ยวเขาจะเข้ามาเดี๋ยวเขาจะให้เอง
เออเจ้าแม่ตะเคียนน่ะเขาขึ้นมาแล้วก็ขอให้มันโดนมั่ง
อืม เขาให้แล้วทำไมมาขออีกล่ะ
ให้ตัวไหนครับ
เอาถูกอยู่ที่ กะลายางน่ะ
ไอ้นั้นมันมีอยู่ตัวเดียวครับ มีหก
ตัวเดียวสมองใช้บ้างไหม
เอ่อใช้ก็ไม่รู้ขนาดสามตัว
ไม่รู้ถ้าไม่รู้
บอกชัดๆยังซื้อไม่ถูกเลยครับ ปู่
อืม
ไม่รู้อยากได้
สมอง กะลามันเป็นอะไร
ก็ไม่รู้ครับ
ไม่รู้อีก
ครับอย่าอย่าให้ปัญหาเลยปู่ให้แบบตรงๆเลย
ครับ
ตรงๆ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวยังไม่ถึงเวลา ให้เขา
เวลาก็ไม่รู้เวลาก็เรียกว่าอะไรบ่
ทานก่อนกะลาเขาเรียกว่าอะไร อาชิมโกลมาชิโนโอโกมาลิเจอัง ไม่ต้องพูดเสียงดังพูดเสียงเพราะเพราะ
ครับผม
เพราะเพราะพูดเพราะเพราะ วันนี้วันศีลวันพระนะ
ครับผม
วันนี้วันศีลวันพระวันสมณะ
วันศีลวันพระ
คือวันศีลวันพระเจ้าปู่เขาจะทำพิธีของเขา ให้ลูกหลานมาตบมาแต่งให้เขาแต่งแล้วก็เขาถวายเจ้าปู่ปู่ทวดปู่สุโธปู่
ครับ
ปู่นีและปู่แม่ย่าปทุมมา เดี๋ยวเขาก็ได้ได้ได้ของแล้วเดี๋ยวเขาก็จะ บริเวณตรงนี้หน้าที่ตรงนี้มีแต่ของดีๆทั้งนั้น
ครับ
แต่มนุษย์มองไม่เห็น
ครับผม
แต่มนุษย์มองไม่เห็น
โอ้มนุษย์มองไม่เห็นแล้ว
รู้จักไหมว่าสมบัติของปู่มันอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ไม่มีใครรู้
ครับ
อืมไม่มีรู้
แต่ปู่บอกก็รู้แหละ
เดี๋ยวปู่จะเปิดสมเปิดสมบัติให้รู้เปิดเปิดแน่นอนเปิดจริงๆด้วยนะไม่ได้โกหก
ครับ
ครับ
ไม่ใช่
สาธุ
โกหก โกหกไม่ได้
สาธุให้ตรงๆครับ
โกหกไม่ได้คือ เรามนุษย์ศรัทธา ศรัทธาปู่ปู่ก็ศรัทธามนุษย์
ครับ
ถ้ามนุษย์ไม่ศรัทธาปู่ก็ไม่ศรัทธา ใช่ไหม
ครับผม
ใช่
อืม ถ้าคนไหนศรัทธาปู่คนนั้นแหละจะได้โชคได้ลาภแต่คนไหนไม่ศรัทธาปู่ แล้วแต่นะอันนี้บอกว่าปู่ไม่ให้ตรงไม่ได้นะ
ครับ
เจี๊ยมองโกโลจิอีกกินหนึ่ง อ้าวไข่มันกี่ฟอง
เก้าสิบครับ
เก้าสิบแล้วเอาอะไรมาใส่ด้วยนับดูสิ
ครับ
เก้าสิบฟอง กะลามันเป็นอะไร
ไม่รู้เราเป็นอะไร
ไม่รู้อีก
ครับ
ครับ
อ้าวไม่รู้ก็คือไม่รู้
ครับไม่รู้ปู่ก็บอกมา
อืม ไม่รู้เดี๋ยวปู่จะจัดการเองกะลามันคือห้า
ครับ
กะลาห้า
แล้วกะลาวงวงกลมน่ะ มันเป็นอะไร
เป็นศูนย์วงกลม
ใช่ใช่ เอาเลย ไม่ได้โกหกเรื่องจริงแน่นอนที่สุด
เรื่องจริง
อืม จริง
เก้าห้าศูนย์
ใช่เก้าห้าศูนย์
สามตัวนะปู่
เก้าห้าศูนย์ มีไหม ถูกไหมถูกแน่นอน
ตกแน่นอนเหรอ
อืม ต้องพลิกไปพลิกมานะลูกอย่าเอาตรงเกิน อืมพลิกไปพลิกมา
อืม ก็คิดว่าปู่บอกแล้วมันน่าจะตรงๆอ่ะนะครับ
ใช่
จะให้ตรงๆเลย
แน่นอนอืม
ไม่ต้องพลิก
กะลามันคือห้า
ครับ
ไข่มันเก้าสิบฟองเอา
อืม
ตีเข้าไป
ตีเข้าไป
เอาบวกลบคูณหารมันเป็น เลขอะไร
ห้าเก้ามันออกแล้วปู่
ไม่ ไม่ใช่ห้าเก้าแล้วก็พลิกไปพลิกมากะลามันคือห้า ไล่เลขที่ปู่ให้ที่อยู่ในกะลาเนี่ย
เก้า
อันนี้วงกลมมันคือศูนย์
เก้า ห้าศูนย์
ครับ
อืม แล้วเอาศูนย์ไว้ข้างหน้าก็ได้ เอาข้างหน้าไว้ข้างหลังก็ได้อย่า
ครับ
ครับ
สมองตื้อ
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับสมองตื้อแล้วจะทำปูให้กระจ่างครับ
เดี๋ยวนี้ พลิกไปพลิกมาถ้าคนไหนไม่รู้จักพลิก ก็เสียเหมือนเดิม
ครับ
ใช่ใช่
ครับครับ
อืม
อันนี้บนบ่ปู่สามตัวบนบ่
สามตัวบน เดี๋ยวดูล่างก่อน ชิมิกะอังโกโลชดีอีพีสมกันละแก อืมใช่แล้วใช่แล้วศูนย์แปดนะลูกศูนย์แปด
ศูนย์แปดล่าง
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดเก้าศูนย์ศูนย์แปดนั่นแหละ
เก้าศูนย์ศูนย์แปดถูก
อืม
อืมใช่ใช่ใช่
ต้อง
เก้าห้าศูนย์ศูนย์แปด
อืม ใช่
ศูนย์แปด
อะไรมันก็ลงมาชโนโอโกจิมังกะเอาหมากมาเคี้ยวหน่อยเอามาแล้ว
มัน
ก่อนก่อน
เคี้ยวหมาก
โยจอนตา
ปู่วันนี้มีหวยลาวด้วยนะปู่
หวยลาวอันนี้ไม่รับรองหรอก
ไม่รับรอง
ไม่
เราลองพูดที่ปู่ไม่รับรองก็ลองว่ามาได้ไหม
ตัวเนี่ย คอมเมนต์เนี่ยเว้ย
ไม่ไม่ไม่ปู่ไม่เคยให้หวยเนี่ย
ไม่เคยให้ไม่ให้เลยเนาะ
เอาหมากมาเคี้ยวหน่อยเอาหมากมาเคี้ยวหน่อย
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เคี้ยวหมากแน่โอ้ยเห็นอีหยังคือซ่าแต่
เร็วๆนะ
เอามาเอามาเอามา
เร็วๆแบบนี้
โอ้ยเคี้ยวหมากหน่อยเจ้าย่านี่พากันไปไหนมาเนี่ย
ก็มาขอโชคขอลาภกับ
มาอยากได้ขอโชค
ขอโชคขอลาภเจ้าปู่ก็ให้แล้วเนี่ย
เจ้าย่าครับ ครับ
เจ้าปู่ให้ไม่แม่นนะ
เจ้าปู เจ้าปูให้ไม่แม่นหรอก
ฮะ
ปู่ให้ไม่แม่น
แล้วใครให้แม่นน่ะ
เจ้าย่า
แม่ย่า
เจ้าย่าอีกเหรอ
ย่า
เออเจ้าใหญ่
อืม
อ่าให้มันแม่นเลยนะ
อ๋อเจ้าย่ามานี่จะให้ไหมนี่
ให้เที่ยวมาก่อนให้เที่ยวมาก่อนใจเย็นๆ
แม่ย่าให้แม่นๆเลยนะเลขสาม
ไม่มากินหมา
อืม
ตัวตรงเป๊ะ
ก่อน
โอ
เอาทำไมบอกว่าปู่
เลย
้ย
ให้ไม่แม่นนี่
ปู่ก็ให้อย่างนั้นแหละ
แน่
อืมก็ปู่ก็ให้แหละ
ทำเป็นเล่นไม่ได้ได้ปู่
อืมข้าวงวงมีก็ถูกข้าวงวงไม่มีก็ไม่ถูก่นะ
แน พูดอย่างนั้นเนาะ
ให้มาตรงๆเลยนะ
อืม ให้ตรงๆ
ครับ
เอาทำไมไม่เอายามาด้วยล่ะให้แกมา
ยามาด้วยยา
เออ
พูดกับกูโอ้ยไอ้คนนี้เนี่ยอืมเอามาเลย
ยายา
ทำไงแม่ย่าขาเจ็บด้วยนี่
ขาเจ็บเดี๋ยวก็หาย
เดี๋ยวก็หาย
ไม่ต้องมากเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายเอ็งรับดูสิมันหายเลย
โอ้ยรำไม่ได้หรอกแม่ย่า
อืม
อืม
โอ้ยจะไปกลัวอะไรเรื่องรำอ่ะ
เอ้ย มันเจ็บมันปวด
อืม รำดูสิรำมาหายเลยเข้ามาช่วยย่าเอาเลยอืม จริง อืม อืมอร่อยเนาะ
อืมอร่อย
เคี่ยวหมากอร่อย
อร่อยแล้วต้องบอกเลขให้ถูกนะ
โอ้ยเอาไปเลยเอาไปเลย
โอ้กลับมา
อาแต่ลีกเนอะ
หายใจก็เลข
แต่ว่าอาแต่ลีกเนอะ
กลับมาเอาเลขเนาะย่าเจ้า
หลับก็เลข
เอาเอา
ย่า
ตื่นก็เลข
อยากอยากถูกนะ
อืม
ไม่ย่าอยากถูกนะ
อะไร ถูก รักถูก
ครับ
อืม อืม เคี่ยวหมากก่อนดูก่อนเคี่ยวหมากให้อร่อยก่อน
อ่าเอาให้ลอยๆแล้วก็บอกเลขให้แม่นๆเด้อเจ้าย่า
โอ้ยก็ บอกว่าใจเย็นๆก่อน
ครับใจเย็นครับรอครับเจ้าย่ารอรอครับ
ก็เหมือนเดิมใกล้เคียงกันนั่นแหละลูกใกล้เคียงกันนั่นแหละก็เอาอะไร
เจ้ามวยก็บืนเหรอ
เจ้าเจ้าย่าในรู้จักหวยลาวไหม
มากมาย ไม่เคยรู้
ไม่เคยรู้
ย่าไม่เคยได้ไปประเทศลาวเขาเป็น
เจ้าย่าผีตายแล้วจะไปเป็นอะไรทีนี้
อ้าวก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหมดเวรหมดกรรมหมดเวรหมดกรรมแล้วมาเกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิม
ครับ
อืม ใช้เวรใช้กรรมจนหมดถ้าใช้เวรใช้กรรมไม่หมดก็อยู่อย่างเดิมแหละลูก
ครับผม
อืมเชื่อไหม
เชื่อครับเชื่อครับย่า
เชื่อ อืมเองเป็นคนซื่อเป็นคนตรงนี่แหละต่อไปอนาคตข้างหน้าจะรุ่งเรืองนะลูกนะ
สาธุครับอืม
จริงจริงปู่ไม่ย่าไม่ได้โกหก
ถ้าถ้าถ้าเจ้าย่าให้เลขถูกวันนี้นี่
อืม
เอ่อ จะจะรุ่งเรืองกว่านี้อยู่
เออใช่ใช่ใช่จะรุ่งเรือง
ครับอืม
โอ้จริงเนาะ
ไอ้ฮานอยนี่รู้ไหม
ย่าไม่รู้เพราะย่าไม่ได้ไป
ย่าไม่รู้ อืม
เรียกไทยเรียกฮานอยก็เหมือนกันไงแหละลูก
อ๋อ
ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืมซื้อดูเลย
งั้น งั้นงั้นเอาเลข
อืม
ย่าเจ้าย่าบอกว่าเลขของปู่ไม่ตรงเอาเลขปู่นี่ไปเป็นเลขฮานอยเป็นเลขลาวเนาะ
อืมใช่ใช่เอาซื้อดูซื้อดูบางทีถูก
เออดูแต่เลขเลขย่านี่แม่นไหม
แล้วไปซื้อกับใครล่ะ
เลขเจ้าย่านี่จะแม่นเนาะ
ไปซื้อกับใคร หืม
เลขเจ้าย่านี่จะแม่นไหม
ลงอีกลงอีก
ฮะ
ลงอีกแต้มเดียว
ลงอีก
ลงอีกแต้มเดียว
เลขย่านี่ลงอีกแต้มเดียว
ใช่
สองห้าเก้าห้าศูนย์ก็เป็น
อืม
ลงแต้มเดียว
ลงแต้มเดียว อย่าเขวนะอย่าเขวนะเดี๋ยวไม่ได้
อย่าเขว
เดี๋ยวไม่ได้นะอย่าถามบ่อยนะ
โอเคครับผมอืมลงแต้มเดียวลงแต้มเดียว
อืมถามบ่อยเดี๋ยวจะไม่ได้ ลงแต้มเดียว
อืม
ไม่ต้องพูดอะไรมากหรอก
ลงตัวไหนวะนี่
ครับ
ของดีแล้ว
เลขบนและเลขล่างลงเจ้าเจ้าย่า
ของชอบ เจ้าละเลขบนล่างเหรอ
ครับ
อันอันที่ให้ก่อนมันบน
อ่า
ให้หลังคือล่าง
ครับ
อืม
ไอ้นี้ไอ้ไอ้ไอ้ตัวไหนมันลงแต้มเดียว
ตัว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 ล่าง
ตัวล่าง
ใช่
ตัวไอ้ศูนย์
ตัวล่าง
ศูนย์แปดนี่เนาะ
ศูนย์แปดลงเลยแต้มเดียว
ลงแต้มเดียวเป็นศูนย์เจ็ดเนาะ
ศูนย์เจ็ด
อ๋อ
เอาทำไมไม่เปิดเพลงให้ย่าดูล่ะ
อ่ะเปิดเพลงเปิดเพลงให้ย่าหน่อย
อืม
ย่ามานี่อยากจะลำ ตรงนี้อาจารย์พินบอกว่าเก้า ห้าสามนะครับท่านผู้ชมเนาะ อาจารย์บอกว่าเก้าห้าสาม แต่แอดนี่ไม่มีสินในเรื่องของการดูเนาะ อาจารย์พินบอกว่าเก้าห้าสามนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับอาจารย์พินนะครับได้มาขอเนาะ นะครับ ขอแล้วนะครับได้ท่านเห็นเป็นหกห้า กับหกสองเนาะท่านผู้ชมเนาะอยู่ที่จอมปลวกนะครับ หกห้ากับหกสองเนาะนะครับ อืม
ใครเห็นเลยใครเห็นเลย
ไอ้ไฟเล็กนอนไอ้พวกตะเมงมวยเนี่ยเนี่ย
สำหรับท่านที่ชอบหน่อยเนาะเอ่อทางย่านะครับ เจ้าย่านะครับ บอกให้แอดมานับที่เงินเนาะ แอดนับเงินแล้วนะครับท่านผู้ชมนับแล้วได้ห้าร้อย เก้าสิบบาทนะครับ แบงค์นี่เป็นแปดสิบ แล้วก็อ่าเหรียญนี่สองเหรียญ นะครับท่านผู้ชมเหรียญมีสองเหรียญแบงค์ห้าร้อยแบงค์หนึ่งแบงค์เอ่อ ยี่สิบสี่แบงค์ แล้วก็เหรียญสองเหรียญ นะครับ อาจจะเป็นห้าสี่สอง ได้ไหม ฮานอยนะครับ
แล้วสิจะได้
ฮานอยห้าสี่สอง นะครับ หรือว่าห้า
โอ้ยลอย
เก้าศูนย์
สะบักลอยเซ
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
เพิร์ที่เพิร์พึ่
อะไร เลขอะไร
เพิ่ลง โอ้ยับไปน้อง เพิ่ตายมานี่อีกวะ
เลขอะไรเลขอะไรอาจารย์พินิน
เลขสอง
สอง
ครับ แต่ผมมาชี้เด้อถ่ายเลย ไอ้นู้นแหละไอ้นู้นแหละมองเห็น
อาจารย์เห็นคนเดียว
โอ้ยผมจะมองเห็น
ลงกับมองจังมันก็เห็นเลย
เออแต่อาจารย์
ยาก็เห็นเหมือนกัน
เลขอะไร
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มีพญานาคขึ้น
สองตัวเดียว
สองตัวเดียว
มันจะได้แล้วสองตัวเดียว
หัวขึ้นแล้ว หัวพญานาคขึ้นแล้ว ตามมาดูสิ
ดูแล้ว
จอได้ยังหลัง
ดูไม่ไม่
ไทยออกมาเนี่ย
ที่ที่บนหัวพญานาคเลยใช่ไหม
ครับ
สองศูนย์หก ทำไมหลายตัวจัง
ไม่รู้แกให้ผมไปดูแต่ว่า
นี่ให้โตให้โตดูแล้วศูนย์หกให้เป่าไปจะจะ
ถ่าย
มากินเนื้อบ้าน
ให้ดูเยอะมันก็ได้เยอะเลย
ซื้อซื้อไว้สองศูนย์หก ฝันว่า
ซื้อศูนย์หก
ซื้อศูนย์หก ฝันว่า
ฝันว่าได้กินเนื้อบ้าน
อ๋อมากินเนื้อที่บ้านนี้
จ้า
ศูนย์หก ว้าย
เขาเลี้ยงเต็มบ้านเลย
เขาเลี้ยงเต็มบ้านเลย หลังจากที่เราซื้อลอตเตอรี่
เออ
ศูนย์หกเนี่ยนะ
หกศูนย์ศูนย์หกเลยแหละ
หกศูนย์ศูนย์หก
เออก็ซื้อกลับไปแล้วไงเลข
อ๋อ
ใต้ดินไง ทีนี้ฝันมาบ้านเขาเขา ซื้อเนื้อมาเลี้ยงคนเต็มบ้าน
อ๋อ
อาจเขาจะโดนนะเขาซื้อแยะ
ศูนย์หกหกศูนย์นี่นะ
เออ มันออกในตลาดนะ
ครับ
ซื้อศูนย์หกเลยหกศูนย์เลยนะ
บ่
ลอตเตอรี่หกศูนย์
อ๋อ
ฝันว่าได้กินเนื้อบ้านเขาเขาก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้สี่โอ้สามใบ
ศูนย์หกเหมือนกัน
หกศูนย์
หกศูนย์
ไปเป่าไปจะจาโดยลุงเนา จะจาก็จะไปสัตว์
อ๋อเขาไม่อยู่ด้วย
ไม่นะ เขาเขาให้มาหลายงวดแล้ว
ใช่
นะครับ
ถูกหลายงวดแล้วก็ไม่
ก็ ยายท่านนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ ท่านซื้อศูนย์หกหกศูนย์
ฝันดี
นะครับแล้วก็มาฝัน
อุ้ยฝันแม่นด้วย
ฝันว่าทางบ้าน ยายท่านนะครับมีงานเลี้ยงซื้อเนื้อซื้ออะไรมากิน นะครับก็เป็น ศูนย์หกหกศูนย์เนาะนะครับ
หกศูนย์ศูนย์หก
หกศูนย์ศูนย์หก
ซื้อกลับเลย
ซื้อกลับเลย
โอ้เอาเยอะๆเลย
เอาเยอะๆเลย
ถ้าใครไม่ซื้อคนนั้นไม่ได้นะ
อ่า
แม่น
มันแม่นจริงๆ
เลขเลขเลขฝันหรือเลขอะไรครับ
ฝันที่ไหนก็เอาเล็กที่กะลายางนั่นแหละ
เลข เลข เลขที่กัน
อ๋อเลขที่ที่กะลาใช่ไหม
ใช่
ใช่
อืม
เอ้าเพิ่งมาบอก
ยังไปวัดค่ะ
เพิ่งมาค่ะ ไปดูที่นั่น สวัสดีอาจารย์ก็สิ จะเดิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตุ้มๆไปยังไง มันออกหลายอย่าง ไปจุด คงยังไม่ถูกนะ
ให้เป้าไปจะจ่าสัตว์ยุงมัง
บ้านเลขที่สามเจ็ด
ว่ามันยังไม่ต้องแปลไม่ต้องแปล
มันไม่ใช่เลขที่หรอกโดนหวยแล้ว
ไม่ต้องแปลย่าบอกว่าไม่ต้องแปล
แปลให้เหนื่อยทำไม
เออ
เอาเอา
มันมันมั่นใจว่าจะออกล่างเหรอ
ว่าจะออกล่างนะ
หกศูนย์ศูนย์หกนี่นะ
เออ
ฝันดีมากใช่ไหมถ้าฝันแบบนี้
ฝันถ้าฝันว่าได้กินเนื้อ
มาแน่นอน
น่าจะออกศูนย์หกหกศูนย์เนี่ยหกศูนย์เลยตรงเป๊ะเลยแหละ
ตรงเป๊ะเลย
ว่าจะออกล่างเลยแหละ
ออกล่างเลย
อืม
อืม
วันนั้นก็ฝันซื้อวันนั้นที่โดนมาเขามาบอก หนึ่งสี่ศูนย์มันออกบนล่างเลยไง
หนึ่งสี่ศูนย์
เออออกตรงเป๊ะเลยไม่ต้อง
โอ้แสดงว่าฝัน
แม่น
ฝันนี่แม่นอยู่ใช่ไหม ถูกเกือบทุกงวดถ้าฝัน
ฝันวันนั้นถูกห้าร้อย
ถูกห้าร้อย
เออ มันมาบอกผู้หญิง
ผู้หญิง
เออมันว่ามึงไปซื้อเลยมึงไม่มีเงินไม่มีทอง
อืม
ซื้อยังไงบอกงี้
อืม
มันว่า หนึ่งสี่ศูนย์ซื้อลอตเตอรี่ไว้ใบหนึ่งช่วงนั้นซื้อ
หนึ่งสี่ศูนย์ งวดงวดงวดก่อนเนาะ
เออ
แต่งวดงวดนี้ที่ที่เอ่อหกศูนย์นี่ ฝันหรือเลขฝันหรือว่าเลขอะไร
เลข ที่ใน
อ๋อเลขในในกะลาเนาะ
ตลาดนั่น ซื้อแล้วทีนี้ฝันว่าได้กินเนื้อ
อ๋อซื้อเอ่อคือคือท่านผู้ชมย้อนให้ฟังนิดหนึ่งนะครับว่าเอ่อท่านกรีดยางเนาะนะครับในในยางนั้นมันแห้งท่านหยอดน้ำกรดแล้ว อ่าปรากฏว่าเลขมันอยู่อยู่ในในเนื้อยางนะครับยางก้อนน่ะ มันมีเลขหกแอดก็ได้ดูอยู่เนาะครับมันมีเลขมันเป็นเลขหกไม่หกก็เก้า หกตัวเดียว
อืม
ทีนี้ก็กะลา เป็นศูนย์เนาะเป็นวงกลมเป็นศูนย์
ศูนย์หกศูนย์เลยอ่ะ
เอ่อมันมีหกตัวเดียวท่านก็เลยไปจับเป็น
หกศูนย์
เอ่อหกศูนย์เนาะ นะครับอืมถ้าเป็นสามตัวกะลาก็ห้า
ห้าหก
อ่าหก แล้วก็ศูนย์ อืมมั่นใจเนาะล่าง
ว่ามั่นใจนะฝันว่ามากินเนื้อบ้าน พ่อปู่
อ๋อ อืม
เขาเลี้ยงเต็มบ้านเลยมีคนเยอะ
อืม
ไม่รู้
ตัวเดียวด้วยโดดโดดด้วยหกศูนย์ศูนย์หกกลับด้วย
อืม ก็ยังไม่ได้ซื้อเลขอะไรนะ
อืม
ซื้อแต่หกศูนย์ศูนย์หกแค่นั้นเอง
อื มฝันแบบนี้เนี่ยคือเคยมีโชคเนาะ
มีโชคแหละ ฝันว่าจะกินเนื้อนะ
อ๋อ เลยกินเนื้อไม่ใช่เป็นปอบนะ <laughs> นะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ฟังแล้วนะครับก็เป็นความฝันเนาะความเชื่อ
ถ้าไม่เชื่อไปดูอีกที่บ้าน
ครับก็ ดูแล้วก็ฟังแล้วนะครับดูแล้วฟังแล้วก็ใช้ดุลพินิจใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ นะครับเดี๋ยวแอดสรุปให้ท่านผู้ชมนะครับอีกรอบหนึ่งเนาะ เลขอยู่ตรงนี้นะครับปู่ปู่ให้มาที่ เก้า
เออเก้ากับหกตัวเดียวกันนะ
เก้ากับหกตัวเดียวกัน แต่ที่ท่านบอกตรงๆก็คือเก้าห้าศูนย์ แล้วก็ข้างล่างก็คือศูนย์แปด ลงแต้มหนึ่งก็เป็นศูนย์เจ็ด อืมแล้วอาจารย์พินไปเจอจุดจุดนู้นก็เป็นหกห้าหกสอง แล้วแอดมานับเงินนะครับท่านบอกว่าเป็นเป็นฮานอย นะครับท่านผู้ชม เอ่อเป็นเป็น เป็นฮานอยมันได้ห้าร้อย เก้าสิบบาท แบงค์ห้าร้อยแบงค์หนึ่ง แบงค์ยี่สิบสี่เหรียญห้าสอง มันน่าจะเป็นห้าสี่สองได้ไหม <laughs> ห้า ห้าร้อยเก้าสิบห้าเก้าศูนย์ ห้าสี่สองอืม ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับดูแล้วก็ใช้แต่เลขที่น่าสะดุดใจนะครับท่านนี้เนาะ ฝันว่าซื้อเลขหกศูนย์ศูนย์หกแล้วท่าน ฝันเคยถูกหลายงวดเนาะ ฝันแม่นท่านบอกว่าได้ไปกินเนื้อนะครับ ก็เป็นเลขห้าหกศูนย์ศูนย์หกนะครับ
เป่าไปจีจาโดยดึงแม่มองไปอุ้ย เลี้ยงกล้วยดึงตะเปี้ย
อาจารย์ ว่าคราวนี้จะดังไหม ดัง มั่นใจนะ
มั่นใจดังเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะก็หลายหางสักนิดหนึ่งนะครับ ยังไงท่านผู้ชมนะครับ แอดไม่มีอะไรที่จะเขียนเลยเนาะ ลองลอง ฟังแล้วก็จดไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะแอดไม่มี สมุดมาด้วยเลยนะครับรีบนะครับเกือบไม่ทันเนาะ
เอาเอาไปแบ่งกัน
ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ
อารมณ์